สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับปัจจุบันอายุ 39 ปีนะครับโดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับชอบเตะบอล นะครับก็จะมีนัดเตะบอลกับเพื่อนๆเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือครั้งหรือ2ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วหลังจากที่เราเตะบอลเสร็จเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปปาร์ตี้สังสรรค์กันต่อก็คือดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์นะครับทำให้ตัวผมเองนะครับออกกำลังกายยังไงนะครับน้ำหนักก็ไม่เคยลดสักทีนะครับแล้วก็ผมเจอปัญหานะครับหลังจากนั้นนะครับคือผมมาเตะบอลเนี่ยนะครับผมมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับ เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยน้ำหนักตัวนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่เวลามันเพิ่มเนี่ยมันเพิ่มแค่ช่วงบนนะครับช่วงล่างของเราเนี่ยนะครับมันก็คือยังเท่าเดิมอยู่นะครับทำให้หัวเข่าผมเนี่ยครับรับน้ำหนักมากขึ้นนะครับเวลาเตะบอลเนี่ยมันก็จะมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับหลังจากนั้นนะครับผมเลยต้องใช้ผ้าก๊อซนะครับมาพันที่หัวเข่าเพื่อซับแรงกระแทกนะครับลดอาการบาดเจ็บนะครับจนวันหนึ่งนะครับผมได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า VNU นะครับจากบริษัท Vasayo นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของนะครับลดการอักเสบของตัวของกระดูกนะครับแล้วก็นะครับวิธีการใช้งานตรงนี้นะครับก็คือให้เราเขย่าก่อนนะครับ พอเขย่าเสร็จนะครับก็คือนะครับฉีดนะครับ เข้าไปทั้งหมด3ปั๊มด้วยกันแบบนี้นะครับ หลังจากที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับของผมได้หายไปนะครับทำให้ผมได้กลับมาเล่นบอลได้แบบเหมือนเดิมครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าก๊อซในการพันหัวเข่านะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสินค้าตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับ